สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องสุขใจวัยเก๋า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขและการดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจมองข้าม แต่กลับมีพลังมหาศาลต่อชีวิตของเรา นั่นก็คือ เท้าของเราค่ะ ลองนึกดูสิคะ เท้าของเราเป็นอวัยวะที่ทำงานทุกวัน ไม่เคยหยุดพาเราเดิน ลุก ยืน ขยับตัว แต่กลับไม่ค่อยได้รับการดูแลเท่าที่ควร ทั้งที่จริงแล้ว เท้าเปรียบเหมือนรากฐานของชีวิตเลยค่ะ หลายงานวิจัยบอกว่า คนที่บริหารเท้าเป็นประจำจะมีระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น หัวใจทำงานมีประสิทธิภาพ และช่วยชะลอวัยได้จริงค่ะ วันนี้เราจะไปทำความเข้าใจว่าทำไมเท้าถึงสำคัญขนาดนั้น และเราจะดูแลมันอย่างไร ให้เท้าเราก้าวเดินอย่างมั่นคง ไปจนถึงวัยเก๋าที่สดใส เพื่อนๆ คะ เท้าของเรามีเส้นประสาทมากกว่า เจ็ดพัน เส้น มีจุดสะท้อนที่เชื่อมโยงกับอวัยวะภายในแทบทุกส่วน ตั้งแต่ศีรษะจนถึงหัวใจค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ทุกครั้งที่เราขยับหรือกดนวดเท้า ร่างกายเราก็เหมือนได้รับสัญญาณตื่นตัวจากภายในค่ะ ทำไม เท้าถึงเกี่ยวข้องกับอายุยืน ลองจินตนาการดูนะคะ เวลาเราเดิน เท้าจะกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อ ข้อต่อ และระบบเลือดทั้งหมด หัวใจต้องปั๊มเลือดไปเลี้ยงปลายเท้า และเมื่อเราขยับเท้า กล้ามเนื้อจะช่วยดันเลือดกลับขึ้นมาที่หัวใจ นี่คือวงจรแห่งชีวิตที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหวค่ะ ถ้าเรานั่งนิ่งๆนาน ไม่ขยับเท้า เลือดที่ควรจะไหลเวียนกลับขึ้นไป ก็จะค้างอยู่ที่ปลายเท้า ทำให้เกิดอาการเท้าชา มือชา บวม หรือรู้สึกเย็นง่าย และเมื่อเลือดไปเลี้ยงไม่ดี ร่างกายก็จะเสื่อมเร็วขึ้น แต่ถ้าเราขยับเท้าเพียงวันละไม่กี่นาที เรากำลังช่วยต่ออายุให้หัวใจ สมอง และอวัยวะทุกส่วน ให้แข็งแรงขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ ประโยชน์ของการบริหารเท้าอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีทั่วร่างกาย เมื่อเลือดหมุนเวียนได้ดี หัวใจก็ไม่ต้องทำงานหนัก สมองได้รับออกซิเจนมากขึ้น ส่งผลให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า ไม่ง่วงง่าย ไม่เวียนหัว มีงานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นพบว่า ผู้สูงวัยที่ทำท่าบริหารเท้าเพียงวันละ สิบห้า นาทีติดต่อกัน สี่ สัปดาห์ มีค่าความดันโลหิตดีขึ้น และนอนหลับลึกมากกว่าเดิมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สอง ลดอาการบวม ปวดเมื่อย และขาเกร็ง การขยับนิ้วเท้า หมุนข้อเท้า หรือยืดฝ่าเท้า ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว ของเหลวในร่างกายไหลเวียนดีขึ้น เหมาะกับผู้สูงอายุที่มีอาการเส้นเลือดขอด หรือขาบวมจากการยืนนาน นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงของตะคริวกลางคืน ซึ่งพบมากในวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปด้วย
สาม ฝึกสมดุลป้องกันการหกล้ม กล้ามเนื้อเล็กๆที่เท้าช่วยให้ร่างกายทรงตัวได้ดี เมื่อเราบริหารเท้าเป็นประจำ สมองจะสั่งงานได้แม่นยำขึ้น ลดความเสี่ยงการสะดุดล้ม ซึ่งเป็นสาเหตุใหญ่ของการบาดเจ็บในผู้สูงอายุ สี่ ช่วยระบบย่อยอาหารและขับถ่าย จุดสะท้อนของกระเพาะอาหารและลำไส้อยู่บริเวณกลางฝ่าเท้า เมื่อเรานวดเท้าบริเวณนี้จะช่วยกระตุ้นให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ช่วยลดอาการแน่นท้อง ท้องอืด และทำให้ขับถ่ายเป็นเวลา ห้า ผ่อนคลาย ลดความเครียด และช่วยให้นอนหลับดี ในตอนเย็น ถ้าได้แช่เท้าในน้ำอุ่นสักสิบนาที แล้วนวดเท้าเบาๆ ระบบประสาทจะคลายตัว ความดันลดลง และหัวใจเต้นช้าลง ทำให้ร่างกายพร้อมสำหรับการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพค่ะ วิธีบริหารเท้าอย่างง่าย ทำได้ทุกวัน ท่าที่หนึ่ง หมุนข้อเท้าเบาๆ นั่งบนเก้าอี้ ยกเท้าข้างหนึ่งขึ้น แล้วหมุนเป็นวงกลมช้าๆ หมุนตามเข็ม สิบ รอบ สลับทวนเข็มอีก สิบ รอบ ทำวันละสองครั้ง เช้า เย็น ช่วยให้ข้อเท้ายืดหยุ่น ป้องกันอาการข้อติดและข้อเสื่อมค่ะ ท่าที่สอง บีบนวดนิ้วเท้า ใช้นิ้วมือจับที่โคนเท้า แล้วบีบไล่จากโคนถึงปลายนิ้ว ทำให้กล้ามเนื้อคลาย ลดความตึงของเส้นประสาท และยังช่วยกระตุ้นหัวใจให้เต้นเป็นจังหวะปกติ ท่าที่สาม เดินเท้าเปล่าในสวนหรือบนพื้นหญ้า พื้นธรรมชาติจะช่วยนวดจุดฝ่าเท้าโดยอัตโนมัติ ทำให้เท้ารู้สึกอิสระ และช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนล่าง แต่ถ้าพื้นแข็งควรเลือกเดินบนพื้นยางหรือพรมหนาๆก็ได้เช่นกันค่ะ ท่าที่สี่ ใช้ลูกบอลเล็กกลิ้งใต้ฝ่าเท้า หาลูกบอลยางหรือเทนนิส วางบนพื้นแล้วกลิ้งไปมาช้าๆ ทำห้านาทีต่อข้าง จะช่วยกระตุ้นระบบหมุนเวียนเลือด และบรรเทาอาการปวดฝ่าเท้าได้ดีมาก ท่าที่ ห้า แช่เท้าน้ำอุ่นผสมเกลือ ช่วยเปิดรูขุมขนและเพิ่มการไหลเวียนเลือด หลังแช่ควรนวดเบาๆด้วยน้ำมันมะพร้าว เพื่อบำรุงผิวและลดกลิ่นเท้าด้วยค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ บางครั้งสุขภาพดีไม่ได้เริ่มจากอะไรยิ่งใหญ่เลย แต่มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆอย่างใส่ใจ การบริหารเท้าคือหนึ่งในสิ่งเล็กๆ เหล่านั้นค่ะ หลายคนอาจคิดว่าอายุเยอะแล้ว จะไปเริ่มตอนนี้ยังไง แต่อยากให้เชื่อเถอะค่ะว่า ร่างกายของเราไม่เคยสายเกินไปที่จะดูแล เริ่มต้นวันนี้แม้เพียงวันละ ห้า นาที คุณกำลังต่ออายุให้หัวใจ แข็งแรงขึ้นอีกนับปี คุณกำลังช่วยให้สมองแจ่มใส มีสมาธิดีขึ้น และคุณกำลังมอบความรักให้ตัวเองแบบเรียบง่ายที่สุด การดูแลเท้าคือการบอกตัวเองว่า ฉันยังอยากเดินต่อไปอย่างมีความสุข ทุกก้าวที่คุณยืด เหยียด หรือนวดเท้า มันคือก้าวเล็กๆ ที่พาเราเข้าใกล้ความสุขมากขึ้นทุกวันค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้แล้วว่า เท้าไม่ได้เป็นเพียงอวัยวะที่ใช้เดิน แต่คือศูนย์รวมพลังชีวิตที่ส่งผลต่อร่างกายทุกส่วน เมื่อเราบริหารเท้า เลือดไหลเวียนดีขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรง สมองปลอดโปร่ง หัวใจทำงานมีประสิทธิภาพ และจิตใจก็สงบขึ้นด้วย ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดค่ะ สุขภาพดีไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอ เพียงทำวันละนิด แต่ทำทุกวัน คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ค่อยๆเติบโตเป็นพลังใหญ่ อย่าลืมค่ะ เท้าแข็งแรง เท่ากับชีวิตแข็งแรง และสุขภาพดีที่แท้จริง เริ่มจากก้าวแรกเสมอ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามสุขใจวัยเก๋าไว้นะคะ เพราะเรายังมีอีกหลายเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณ เต็มไปด้วยพลัง ความสุข และรอยยิ้ม ขอให้เพื่อนๆทุกคนก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยหัวใจที่แข็งแรง และเท้าที่พร้อมพาเราเดินต่อไป แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ